สวัสดีครับ
ทันเทพ ส.จิตรประเสริฐครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็ซ้อมมานานอยู่ครับ แต่ว่าก็เพิ่งรู้ตัว
รู้ตัวกี่วันอ่ะ
ประมาณอาทิตย์กว่าๆได้
เอาที่กว่าแล้วเรามีรายการอยู่ไหม
ไม่มีครับ
ยังไม่มีพอดีก็โทรไป
ครับผม
ซ้อมอยู่แล้วก็เลยโอเคก็พร้อมมาเลย
ครับผม
แล้วก็ซ้อมอยู่
ที่อุบลครับ
ที่เดิมเลยเนาะ
ครับผม
ที่จังหวัดอะไร
จังหวัดอุบลครับ
มีใครเป็นผู้ป้องซ้อมบ้างอยู่นั่นตอนนี้
ก็มีเยอะอยู่ครับพี่ๆในค่าย
เพื่ อนในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ครับผม อายุ 16 จะเข้า 17 แล้วครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
น้ำหนักปล่อยๆประมาณ 55 กว่า
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยเตะมวยฝีมือแหละครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกล้าศึกเนาะเคยต่อยกันไหม
ยังไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
และเราได้ทันดูอย่างเขาเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหน
ก็มวยเตะยาวๆแล้วก็เข่ายาวๆเข่าสูงด้วย
แล้ววันนี้มาเจอเขา
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ยังไม่เปิดเผยดีกว่า
ก็เหมือนแบบต่อยตามสไตล์เราไปก่อน
ครับผม
แล้วค่อยไปแก้ไขวุฒิเวทีเนาะเพราะเรามาแทนอะ
ครับ ครับผม
เร่งมากเดี๋ยวหมดก่อน
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ที่นี่แหละครับ
วันนั้นต่อยกับ
กับชาไทยครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้น็อกครับ
ไปโดนอะไรวันนั้น
น่าจะโดนหมัดแล้วก็โดนศอก
จังหวะพอดีอะเนาะก็เลยหล่นเลยวันนั้นต่อยอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
ครับผม ครับ 113
113วันนี้ต่อย100เท่าไหร่ 14มาเช้าสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ ครับผม น่าจะพอดีเลยครับ
มาสบาย
ครับผม
ร่างกายไปที่กี่เปอร์เซ็นต์
ก็น่าจะแข็งแรงสมบูรณ์แล้วครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดไหม
ครับ
มาเอาชัยแล้วนะ
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
4 โลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ประมาณ 70 กว่า
คนจังหวัด
อุบลครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับแล้วหน่อย
ก็ฝากแฟนคลับจังหวัดอุบลครับ ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจครับ คืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
พอมาแจ้งเกิดนะ
ครับผม
วันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณครับ